มื้อนี้สิมีเมนูตำมาม่าพี่น้อง ยายอยากกินมาม่า อยากกินตำส้มเผ็ดๆ คือสิส่วงค่ะพี่น้อง ตำกันเลยค่ะพี่น้อง ตำใส่บักพริก 3 เม็ดพี่น้อง คันใส่หลายก็ย้านเผ็ดเนาะ เครื่องยายก็ซอยไว้เรียบร้อยค่ะ มีบักเขือเทศ บักเขือลาย บักนาว บักปลาแดก ปลาร้าไป ตามประสาบ้านเฮาเคยตำล่ะค่ะพี่น้อง ใส่ปลาแดกนัวๆ เข้าไปพี่น้อง ใส่ปลาแดก ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยพี่น้อง รสชาติบ้านเฮาล่ะค่ะ ยั่วกับพี่น้อง ยั่ว ยั่วกันเข้าไปเลย ให้มันแซ่บๆ พี่น้อง เอาตอนบักหุ่งมาใส่บัดนี้พี่น้อง เฮาก็ตำแบบบ้านเฮา ตำเองกินเองแซ่บเองพี่น้อง ตำใส่ตอนบักหุ่ง ใส่ตอนมาม่านำค่ะพี่น้อง มาม่ายายก็ว่ามันเส้นยาวยายก็เอามีดกรรไกรมาตัดให้มันขาดออกจากกันจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง มันสิกินยากว่าซั่นว่า จ้า มากินแซ่บๆ มื้อนี้ คิดอยากกินเผ็ดๆ ส่วงๆ พี่น้อง คือสิแซ่บว่าซั่นว่า มาเอา ซิมเบิ่งก่อนค่ะนะ ซิมเบิ่ง แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ ซิมเบิ่ง เอาถาดมาค่ะพี่น้อง เอาถาดมา มาขวัดใส่เลยค่ะพี่น้อง หลานน้อยบ่กินนำดอก หลานน้อยเผ็ดค่ะพี่น้อง หลานน้อยต้องเอาใส่แบบบ่ใส่พริกเนาะค่ะ จ้า จานใหญ่ๆ จุกๆ ไปเลยค่ะ พี่น้องจ๋า จุกๆ ไปเลยค่ะพี่น้อง มา มาค่ะพี่น้อง มา
มื้อนี้พามากินตำมาม่าพี่น้อง ตำมาม่าเผ็ดๆ แซ่บๆ ค่ะ กินกันเลยเนาะจ้า
ไม่ทันแล้ว ต้องสู้แล้วคราวนี้ เข้ามาเลยเจ้าแมงมุม นี่แน่ นี่แน่ นี่ซอมบี้นะ ซอมบี้ เรียบร้อย ไปนะ แมงมุมหนึ่งตัว ซอมบี้ แม่งเนื้อเน่ากับลูกกระตาแมงมุมมาอย่างละกัน ต้องล่อมา ตอนนี้ตัวที่อันตรายที่สุดของพี่เอกก็จะเป็นครีปเปอร์ งั้นจัดการซอมบี้สองตัวนี้ก่อนดีกว่า นี่แน่ โชคดีที่ซอมบี้นะได้แครอทมากินด้วย โอ้โห โชคดีชะมัดเลยอะ
พี่น้อง เป็นช่วงๆ โอ้ย หลานข้อยก็เปิดทีวี อยากกินโดนๆ กินเทื่อนึงก็แซ่บอยู่พี่น้อง อยากกินเผ็ดๆ ให้มันได้ส่วงเนาะ แต่ว่าก็เผ็ดคัก ตำมาม่าค่ะพี่น้อง ตำมาม่า แซ่บคัก มาจ้า มา แซ่บเป็นตาหน่าย